หนูอยากขอให้พี่วาดรูปแก้วใสกับขวดพลาสติกหนึ่งรูป
ทุจริตอาหารกลางวันของเด็ก
เกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันในโรงเรียนแห่งหนึ่ง
การทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวนั้นทำให้เราพบข้าวหาย
เพียงเสี้ยววินาทีครับ ดูดเงินออกจากบัญชีเงินฝากของเราได้หมด
เราต้องยอมรับว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยคนเริ่มมองคำว่าสุจริตเนี่ยเป็นอะไรอ่ะเป็นเหมือนคำธรรมดาธรรมดาไม่ได้ลึกซึ้งไม่ได้อะไรถามว่ามันจำเป็นไหมมันจำเป็นมากในสังคม
ในนิยามของครูนั่นก็คือเรื่องของการปฏิบัติตนนะครับที่มันถูกต้องตามระเบียบนี้ครับนักเรียนก็จะเห็นเป็นตัวอย่างด้วยว่าอ๋อคุณครูท่านนี้เข้าสอนตรงตามเวลาแล้วก็ออกตามเวลาอย่างนี้ครับ
มันน่าจะเป็นอะไรที่เราทำด้วยใจอันบริสุทธิ์นะคะ
การที่เราอะตั้งมั่นในสิ่งที่คิดว่าถูกต้องแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยความถูกต้องสิ่งหนึ่งที่เราต้องคิดก็คือการที่เราเนี่ยทำตัวที่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนหรือสร้างผลกระทบในทางลบให้กับสังคมและคนส่วนใหญ่รอบตัวเราค่ะ ก็ถ้าถามเนี่ยมันสำคัญมากนะกับการที่ทำงานร่วมกับคนอื่นหรือการอยู่ภายในองค์กรนะคะเพราะว่าการที่เราสามารถที่จะทำงานร่วมกับผู้คนส่วนใหญ่ได้เนี่ยมันก็คงต้องเริ่มต้นจากการที่เรามีคำว่า fairness กับเรื่องของการพูดถึง justice ก็คือความเป็นธรรมซึ่งจริงๆแล้วมันคือฐานสำคัญของการพูดถึงเรื่องของความสุจริตด้วยค่ะ
นี่สำคัญมากแล้วก็ถ้าเราเริ่มสมมติอย่างเราทำสื่อเนี่ยนะคะเราเป็นสื่อเนี่ยเราต้องสุจริตและเราก็ต้องซื่อตรงกับหน้าที่ของเราที่เราทำเราต้องมีจริยธรรมในการทำงานของเราเพราะฉะนั้นในการที่จะเป็นสื่อที่ดีเราต้องมีคำคำนี้อยู่ในตัวเราเสมอ นะคะ
เรื่องความสุจริตถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญกับองค์กรไม่ว่าเราจะทำงานกับใครก็ตามนะครับก็คือถ้ามันเกิดเรื่องของความซื่อสัตย์นะครับความสุจริตมันก็จะเกิดขึ้นเพราะว่าเรื่องของความสุจริตเนี่ยทำงานร่วมกับคนอื่นเช่นการทำงานนะครับถ้าเราไม่มีความซื่อสัตย์มันก็จะทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทกันประมาณนี้ครับ
ถ้าเราจะรับคนเข้ามาในองค์กรเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องดูประการแรกเลยประเด็นก็คือสิ่งที่อยากจะพูดเลยนะว่าตรงนี้มันสำคัญมากที่ความเป็นอยู่ขององค์กรในอนาคตเนี่ยจะดีหรือจะแย่นะคะในประเด็นนี้ขึ้นอยู่กับเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริต
แน่นอนถ้าเราซื่อสัตย์สุจริตต่อการทำงานซื่อสัตย์สุจริตต่อตัวเองซื่อสัตย์สุจริตต่อคนรอบข้างมันก็จะส่งผลมาที่ตัวเราเอง
มีแน่นอนแต่ว่าไม่ได้มองในฐานะของความสำเร็จอะมองในฐานะมนุษย์คนหนึ่งก็เลยคิดว่าไอ้ความสุจริตในที่นี้เนี่ยมันคงไม่ใช่เป็นเรื่องของแบบแผนทางศีลธรรมหรือสิ่งที่ปรากฏในโรงเรียนหรือองค์กรอย่างเดียวแต่มันคือเรื่องของการดำเนินชีวิตของความเป็นมนุษย์ในสังคมด้วยค่ะ